สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้ก็พบพ้อกันอีกคือเก่าล่ะครับผม หลังจากที่ถือกลิ่นอายฝนนิดนึงนะครับ <laughs> ก็พาพี่น้องมาเลาะเห็ดคือเก่าล่ะครับ แต่ว่าจักมันสิออกบ่ออกดอกมื้อนี้ก็ได้ เพราะว่าฝนกับหัวกาสิตกลงมา ตกบ่แห้งดอกครับฝนน่ะ ไอ้ที่แห้งน่ะมันลมครับ <laughs> ลมไม่แห้งก็ฝนอีก โอ้ อันตรายอยู่ครับก็ดูแลที่อยู่ที่พักอาศัยหรือว่าระวังตัวเองให้ดีนะครับ เดินทางไปทางมาก็ระวังนะครับ ช่วงนี้ก็ได้ ได้ยินข่าวคนว่าพายุที่เข้าว่าซั่น บ่แม่นพายุฝนเด้ พายุลมครับ <laughs> ทั้งจังหวัดชัยภูมิบ้านลูกจ้างอิสระเองก็ฝนก็บ่แห้งดอกครับ แห้งแต่ลมล่ะ มื้อนี้ก็จักสิมีเห็ดบ่มีเห็ดดอกครับ เห็ดจักทันสิออกบ่ออกดอกเนาะ ก็ไปลุ้นนำกันล่ะครับมื้อนี้ว่าเฮาสิหมานบ่หมานครับพุ่นล่ะเข้าไปทางในคือเก่าพุ่นล่ะครับ พาพี่น้องมารอเบิ่งซื่อล่ะบ่มีเวียกมีงาน ไปครับพุ่นล่ะเข้าไปทางในคือเก่าพุ่นล่ะครับ พอแล้วครับ ดอกแรกแหกหมานของเขาเป็นเห็ดนาแลใหญ่เด้อครับ โอ้นาแล ดอกงามๆอยู่ครับ นะ นาแลใหญ่ครับ ครับดอกแรกแหกหมานของเขาสำหรับเช้านี้ครับผม เห็ดกอครับ เห็ดกอครับ ดอกงามอยู่ครับอืม ดอกนี้แก่แล้วครับบ่เอา ตากแดดมาหลายครับตกสี พอดีฝนลิ้นมาใส่น้อยหนึ่ง ฝนถือฝนน้อยหนึ่งอยู่ครับ ก็เลยเฮ็ดให้มี สีสันขึ้นมาน้อยหนึ่ง อืม นะครับ มีอีก ดอกหนึ่ง อืม อืมเดี๋ยวครับ เดี๋ยวสามดอกสี่ดอก เห็ดหน้าขาวครับ อืมเห็ดก่อแดงครับมันเนี่ย เห็ดหน้าขาวครับดอกงามๆเลย อืมเห็ดกอดอกหนึ่งครับเอาได้บ่ล่ะเนี่ยเบิ่งก่อน อืม ได้อยู่ครับ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้มื้อนี้แหมเห็ด เห็ดมื้อนี้แหม เห็ดกับคนเก็บนี่ รุ่นเดียวกันเลย <laughs> โอ้ย รุ่นไปนำกันยาวๆครับพี่น้องมื้อนี้ข้าหมานเด้อหมด บ่แน่นอนเด้อ อือนี่ อืม อันนี้อีกดอกหนึ่ง นี่ก็ว่ารุ่นเดียวกันกับวังหันตีเนี่ยมึงดู เอา แต่ก็เอาได้อยู่ครับแต่ก็บ่เอาดอกดอกนี่ไหม เอาไปเฮ็ดเชื้อซะไป ดอกอ้อๆบ่มีติ นี่ อ้าว อ้อๆมาแล้ว อืม โอ้ งามแล้วครับ มีอีกบ่ อืมนี่ครับดอกนึง มาแล้วอีกหนึ่งดอกงามๆ อืมดอกนี่ สวยงามอีกแล้วครับสองดอกแล้วสวยๆ เห็ดก้อนมันออกเป็นห่มนะครับ เขาอีสังเกตได้มันจะออกน้ำต้นก้อละครับเห็ดก้อเนี่ย มันจะเป็นมีต้นก้อต้นหยังอยู่ ห่มใดมันเคยออกมันก็ออกคือเก่าละครับเขาก็ย่างเลาะเบิ่งเอา สังเกตต้นก้อด้วยครับ งามๆเลยครับ สามสี่ดอกงามๆครับ นี่แหละครับคือผลงานการหาเห็ดของเฮามื้อนี้ครับ มื้อนี้ก็เห็ดก็บ่ค่อยออกเด้อครับเพราะว่าฝนก็เพิ่งตกลงมาเนาะฝนก็ตกลงมาก็ตกบ่แห้งดอกครับเห็ดอันที่เฮาเก็บนี่ก็ยังเป็นเห็ดเก่าอยู่ครับ จังใดก็อีกจัก สองสามมื้อล่ะครับมาลุ้นกันว่าสิมีเห็ดออกมาให้เฮาได้เก็บอยู่บ่ครับหลังจากที่ฝนตกอยู่ก็ตกบ่แห้งดอกครับแห้งแน่แต่ลมล่ะครับ <laughs> ลมนี่แห้งคักคันฝนแห้งคือลมนี่โอ้คักเลยครับเห็ดนี่ออกคักละเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็คือที่เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับจังใดก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ แล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจคือเก่าเด้อครับขอบคุณทุกซับทุกเมนต์ทุกการติดตามทุกการรับชมครับผมพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ